เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับคุณผู้ชมเรื่องของพรบสถานบันเทิงนะครับที่แน่นอนครับ ประเด็นที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงวันนี้และเป็นข่าวใหญ่ก็คือนำหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลแถลงข่าวเลื่อนวาระการพิจารณาร่างพรบสถานบันเทิง เลื่อนจากเดิมนะครับวันพรุ่งนี้ที่จะคุยกันเนี่ยไปเป็นการประชุมสมัยหน้าหลังมีการหารือกันแล้วเห็นว่าตอนนี้มีประเด็นที่เร่งด่วนและสำคัญมากกว่าก็คือเรื่องการขึ้นภาษีของสหรัฐและการเยียวยาตึกสตงถล่ม นายกยืนยันว่าการเลื่อนพิจารณาร่างพรบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับที่หลายๆส่วนออกมาคัดค้าน ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าการเลื่อนร่างพรบสถานบันเทิงครั้งนี้มีเหตุมีผลไม่ใช่เพราะแค่คนออกมาต่อต้านแต่ว่าในช่วงที่ร่างพรบฉบับนี้ผ่านครม.เข้าสู่รัฐสภายังไม่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วพอสัปดาห์ต่อมาฝ่ายค้านก็เสนอญัตติด่วนให้ดูแลผู้สูญเสียจากเหตุแผ่นดินไหวตนเนี่ยเชื่อว่าสามารถดูแลเรื่องนี้ได้นะครับก็เลยปล่อยให้ร่างพรบสถานบันเทิงเข้ารัฐสภาไปแต่ปรากฏว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐอีกซึ่งหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเห็นตรงกันแล้วว่าเป็นเรื่องที่สำคัญหากเราไม่เลื่อนร่างพรบสถานบันเทิงออกไปจะทำให้ถูกมองว่ารัฐบาลไม่เห็นความสำคัญของเศรษฐกิจครับ